แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycard game top up dot com หรือจะเป็นช่องทาง Page Facebook EasyCard Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ ไลน์ แอดแอดไปได้เลยที่ at easycard dot game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้จะพามาดูรายละเอียด patch ที่จะอัปเดตวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็น patch ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีอะไรเพิ่มเข้ามามากมายนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันทีละอย่างนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เรามาดูที่อัปเดตอันแรกนะ เป็นเรื่องการขยาย Max Level นะครับ จากเดิมที่เราเพิ่งได้รับการอัปเดตกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา Max Level อยู่ที่ หกสิบสอง ใช่ปะตอนนี้จะเพิ่มเป็น Level เจ็ดสิบ นะครับ Max Level ซึ่งหลายๆคนก็คงจะบ่นในใจว่าแค่เลเวล หกสิบสอง ยังเก็บกันไม่ไหวเลยนะครับ เพราะว่าคนที่เล่น SealM น่าจะรู้ดีเนอะว่าพอเลเวลเกิน ห้าสิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเก็บเลเวลค่อนข้างยากนะครับ ใน patch นี้ทีมงานก็ได้แก้ไขเรื่องนี้มานะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันอีกที นอกจาก Max Level ที่เพิ่มเป็นเลเวล เจ็ดสิบ แล้วก็เพิ่ม Party Dungeon ใหม่ที่ชื่อว่าเลบรองนะครับ ซึ่งเป็น Party Dungeon เลเวล หกสิบเก้า นะ มันเป็น Party Dungeon ที่ สาม นะครับ Party Dungeon แรกเข้าได้ สี่สิบเก้า dungeon ที่ สอง เข้าได้ ห้าสิบเก้า dungeon นี้ก็เข้าได้ หกสิบเก้า นะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็คงยังเลเวลไม่ถึงนะ ก็ต้องรอเก็บเลเวลกันต่อไปนะ นอกจาก dungeon ใหม่ที่ชื่อว่าเลบองแล้วนะครับ ก็ยังมีแผนที่ใหม่เป็นแผนที่ Upstream Mimir River นะ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าเป็นแผนที่ที่ฝนตกตลอดเวลานะ อันนี้ก็น่าจะมาพร้อมกับ monster ใหม่ monster เดิมเนี่ยมัน max level อยู่ที่ หกสิบสาม นะครับ monster ที่แผนที่นี้ก็น่าจะต้องแต่ หกสิบสาม ขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบสาม ประมาณนั้นเนาะ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะคาดเดาได้นะ ก็คงเป็น monster หน้าตาเดิมๆ แค่เปลี่ยนสีกับเปลี่ยนรูปลักษณ์นิดหน่อย ให้เราไปเก็บเลเวลนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมี monster ที่เลเวลเกิน เจ็ดสิบ นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีอุปกรณ์ระดับ เจ็ดสิบ ขึ้นไป drop จาก monster เลเวล เจ็ดสิบ แล้วนะ Party Dungeon ใหม่ที่ชื่อว่าเลอบองนะ ก็เป็น Party Dungeon ที่เข้าได้ สี่ คนเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆไฟเนาะบอสก็จะเป็นอีฟริตนะครับที่เราสามารถจะเข้าไปเล่นแล้วก็ลองไปล่าดูได้นะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นกล่องอะไรนะจะเป็นกล่องที่ ได้อุปกรณ์ในการ craft ของเลเวลสูงๆ หรือเปล่า อันนี้ถ้าใครเลเวลถึงแล้วก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ หลังอัพ patch เรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่ผมติดค้างไว้เมื่อกี้นะ บอกว่าการปรับปรุงความเร็วในการอัพเลเวลแล้วเพิ่มของรางวัล field boss ก็คือพอเพิ่ม max level เป็น เจ็ดสิบ แล้วที่หลายๆ คนน่าจะบ่นแหละว่ามันเก็บเลเวลยากตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็จะได้มีการปรับเปลี่ยน exp ที่ได้รับจาก Request Board นะครับ หรือว่า quest ทั่วไปให้ได้รับ exp ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นเลเวลเราก็จะเร็วกว่าเดิม แต่ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลกับคนที่ดอง quest ไว้ไหมนะ ส่วนตัวคิดว่าตอนนี้ก็ดอง quest ไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่า quest ทั่วไปที่เราไม่ได้ทำเนี่ยมันจะได้ exp เพิ่มขึ้นในขนาดไหนนะ แต่คิดว่าดอง quest ไว้ตอนนี้ใครที่ดองอยู่ก็ดองต่อไปหลังอัพ patch น่าจะดีขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องบอสนะ field boss อย่างที่เรารู้อยู่ ตอนนี้มันก็ drop แค่กล่องเกลือที่บางทีมันเกลือจริงๆนะ เปิดได้แค่ใบ exp combo สีเทาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเกลือเกินไปนะ ทางทีมงานก็เลยได้ปรับให้ field boss เนี่ยสามารถ drop Equipment Material ระดับ Legendary สำหรับการ craft Equipment ได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการสุ่ม drop นะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะสุ่ม drop แบบไหน จะสุ่ม drop ให้เฉพาะ top สิบ top สิบห้า หรือว่าสุ่ม drop จากทุกคนที่เข้าร่วมนะ หรือว่ามันจะออกมาในลักษณะที่สุ่มได้จากกล่องเหมือนเดิม จากกล่องเกลือเดิมที่มันมีโอกาสได้แค่ดีสุดก็คือขวด skill ก็อาจจะมีพวกอุปกรณ์ Equipment Material ระดับ Legendary ขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอดูหลังจากอัพ patch นะว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหน ซึ่งในภาพใน patch note เนี่ยมันมีแค่ไอ้สามชิ้นนี้นะ ถ้าเท่าที่ดูก็จะมีอันกลางที่เราพอจะคุ้นเคยก็คือไอ้กา skill เนี่ย แต่ว่ามันเป็นกาที่มีหนาม มันอาจจะเป็นอะไรเกี่ยวกับการอัพ skill หรือเปล่า หรือว่าจะทำให้เรามี skill เพิ่มไหม อันนี้เราไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหน ส่วนปืนฉีดน้ำอันแรกกับอันที่สามที่เป็นรองเท้าเนี่ยก็น่าจะเป็น Equipment อะไรสักอย่างนะครับ ที่เราอาจจะไปใส่ costume หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็นั่นแหละต้องรอดูหลังจากที่อัพ patch นะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องการปรับปรุง gameplay นะ การปรับปรุง gameplay เนี่ยมันมีเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่มันมีปัญหาอยู่นะครับ ข้อแรกที่เขาจะปรับปรุงเลยก็คือการเปรียบเทียบอุปกรณ์ให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ มันจะได้ดูได้ง่ายกว่าว่าอุปกรณ์ที่เรามีอยู่กับอุปกรณ์ที่เราได้มาใหม่นะว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับ แล้วก็ปรับปรุงการแสดงผลของ stat ที่เปลี่ยนไปในอุปกรณ์นะให้เราเทียบกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ทั้งใน costume แล้วก็ในสัตว์เลี้ยงนะ อะไรประมาณนี้ที่เขาจะปรับทำให้เราน่าจะเช็คกันได้ง่ายขึ้นดูผิดกันน้อยลงนะครับ ข้อต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่ผู้เล่นขอมานะครับ ก็คือการตีบวก costume อัตโนมัตินะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องตีบวกเองทีละคลิกใช่ไหมบางคนเขาแบบอยากตียาวๆไปนะ ก็เขาจะทำเพิ่มเข้ามาให้นะครับ รวมถึงการประเมินอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงและ costume แบบอัตโนมัตินะ อันนี้ก็น่าจะมีเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เรื่องที่เป็น pain point ของหลาย ๆ คนนะครับ ก็คือเรื่องระบบคู่รักนะที่บางทีคู่รักของเราเนี่ยมันเลิกเล่นไปนะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถจะหย่าได้ เพราะว่ามันใช้ดอกกุหลาบเป็นพันดอกเลย ในการหย่านะครับเขาก็จะปรับให้เป็นใช้ sigil แทนดอกกุหลาบในการหย่านะครับ นอกจากนั้นก็ยังปรับปรุงอะไรต่างๆ หลายอย่างมากมายนะ รวมทั้ง feedback ที่ผู้เล่นได้ ส่ง feedback ไปให้กับทีมงานเนี่ยก็จะเลือกอันที่มันมีประโยชน์นะมาปรับปรุงนะ ซึ่งเขาก็น่าจะมาประกาศรายละเอียดให้อีกทีหลังจากที่ทำการอัปเดตไปแล้วนะว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เรื่องต่อไปก็คือจะเปลี่ยน background ในการ summon costume นะครับ เป็น background ที่ชื่อว่า Rash Guard นะ ก็จะเป็นรูปแบบในของชายทะเล แล้วก็มีพวก surfboard แล้วก็ห่วงยางนะครับ รวมไปถึงจะมี costume ใหม่ชื่อ Rash Guard เนี่ยแหละ ก็น่าจะเป็นอันชุดว่ายน้ำแล้วก็ห่วงยางที่ตัวละครใส่อยู่ตอนนี้นะ ถือว่าอันนี้แค่เปลี่ยนให้มันแบบมีอะไรใหม่ๆมานะครับ ไม่น่าเบื่อนะครับ รวมไปถึงจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมใหม่ที่จะเข้ามานะครับ ก็คือ Wheel of Fortune นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ถ้าฟังจากชื่อคิดว่าน่าจะเป็นวงล้อเสี่ยงโชคอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ที่ยังไม่เคยมีในเซิร์ฟเวอร์ไหนมาก่อนนะครับ ก็ต้องรอดูหลังอัพ patch นะว่าจะเป็นยังไงนะครับ รวมไปถึงเขาก็มีการเผยความคืบหน้าในการพัฒนา New Rift Boss นะครับ ก็น่าจะเป็นบอสใหม่ แต่ไม่แน่ใจว่ามันมาในคอนเทนต์ของ Boss Map หรือว่าอะไรนะต้องรอดูต่อไป อันนี้ยังไม่มานะครับ เขาแค่เอามา spoil นิดๆว่ากำลังทำอยู่นะครับ เป็น New Rift Boss นะ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปในการออกมาอัปเดตเรื่อยๆนะว่ามันมีในคอนเทนต์ไหน อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็คือทาง Developer ได้แจกคูปองใหม่นะครับ Waiting for July นะครับ ก็จะมีของแจกก็คือยาอย่างละพันขวดนะ แล้วก็ใบรีบอร์ดห้าใบนะครับ ใบวาร์ปห้าใบรวมไปถึง sapphire หรือว่าเพชรฟ้า สองพัน อันนี้เป็นอะไรที่หลายๆคนอยากได้นะครับ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะ Waiting for July นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ สิ่งที่เรากลัวอย่างเดียวเลยหลัง patch ใหญ่ก็คือเซิร์ฟเวอร์จะมีปัญหาไหมนะครับ อันนี้เราต้องลุ้นกันต่อไป แต่หวังว่าทีมงานน่าจะมีบทเรียนแล้วก็มีแผนการรองรับเรียบร้อยแล้วนะ หลัง patch ใหญ่ก็น่าจะราบรื่นด้วยดี แต่บางคนก็แอบลุ้นให้มันไม่ราบรื่นนะ เพราะอยากได้ของแจกเป็นเพชรฟ้าจำนวนมากนะ แต่ว่าในใจลึกๆผมอยากให้มันราบรื่นนะ กลัวคนจะเลิกไปหมดซะก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีอะไรตกหล่นหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะ รวมไปถึงถ้ามีอะไรแนะนำมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์แนะนำมากันได้เลยนะครับ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ